สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนักเรียนทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับคุณครูนะคะ ในคลิปนี้เราอยู่กันในเรื่องพื้นที่ผิวและปริมาตรของปริซึมและทรงกระบอกนะคะ แน่นอนว่าเรายังอยู่ในเรื่องพื้นที่ผิวของปริซึมนะคะ วันนี้คุณครูก็จะชวนนักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 3.1 ข้อหน้า 113 นะคะ ข้อ 1 ใหญ่หรือข้อ 1 ย่อยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ ในข้อ 1 ใหญ่ ที่มันเป็นข้อ 1 ย่อยนะคะ นักเรียน ก็พอนักเรียนเห็นรูปนะคะ มันก็อยู่ในเรื่องการหาพื้นที่ผิวของปริซึมนะคะมีรูปมาให้นักเรียนนะคะ ปริซึม 1 รูป ทีนี้ การหาพื้นที่ผิวทั้งหมดเกิดมาจากพื้นที่ผิวข้างบวกด้วย 2 พื้นที่ฐาน เห็นไหมคะ ครูเขียนไว้ให้นักเรียนแล้ว ทีนี้นักเรียนดูนะคะว่าพื้นที่เรามาหาพื้นที่ฐานกันก่อนดีกว่า เรามาหาฐานก่อน คุณครูบอกว่าฐานหรือหน้าตัดของปริซึมจะต้องเป็นรูปเหลี่ยมที่เท่ากันทุกประการ 2 รูป นักเรียนก็มองสิคะว่ารูปไหนที่มันเท่ากันทุกประการ 2 รูป คุณครูเห็นละรูปนี้ถูกต้องไหมคะ 1 2 นั่นเองนะคะ มันคือรูปอะไรคะนักเรียนว่า มันก็คือสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเอง มันมีด้านคู่ขนานเห็นไหมคะทีนี้ก่อนอื่นเราต้องมาเขียนก่อนนะคะ คุณครูทำเลยนะ นักเรียนก็เขียนว่า เราจะมาหาอะไรก่อนคะ เราจะมาหา พื้นที่ฐานก่อน พื้นที่ฐาน แน่นอนว่าพื้นที่ฐานเกิดพื้นที่ฐานคือรูปอะไรนะคะ พื้นที่ฐานคือรูปสี่เหลี่ยมคางหมู นักเรียนก็เขียนว่า สี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยม คางหมู สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูคืออะไรคะ ก็คือเศษ1ส่วน2คูณ ผลบวก ของ ด้านคู่ ขนาน คูณสูงนั่นเองนะคะ เราก็จะได้เท่ากับแทนค่าเลยค่ะ เศษ1ส่วน2ด้านคู่ขนานก็คือด้านไหนนักเรียนดูที่มันขนานกันก็คือด้านนี้กับด้านนี้เห็นไหมคะ ด้านคู่ขนานก็คือ ดูก่อนค่ะ ด้านนี้เห็นไหมคะ มันคือตัวนี้เห็นไหมคะ ความยาวเท่าไหร่คะ ก็คือ4นะคะ 4บวกด้วย12นั่นคือด้านคู่ขนานนะคะ ส่วนสูงนะคะ สูงก็คือ15นั่นเองนะคะ ก็คูณด้วย 15พอเราได้แบบนี้ปุ๊บ นักเรียนก็เอา4นักเรียนเอา4บวก12 มันก็คือ 16 ถูกไหมคะ16 ทีนี้เราสามารถตัดทอนได้คือคุณครูเขียนแบบนี้ไปเลยนะคะ2 1 2 2 8 16 เพราะฉะนั้นนักเรียนจะได้เท่ากับ8คูณ15 คือได้ 120เดี๋ยวครูเขียนใหม่นะคะ เขียนเลข2ใหม่ 120 ตารางหน่วยนั่นเองนะคะตารางหน่วย อันนี้คือ 1 พื้นที่ฐาน 1 รูปถูกไหมคะ คือรูปนี้ แต่เรามีฐานหรือหน้าตัด 2 รูป เพราะฉะนั้นเราก็สรุปว่า 2 พื้นที่ฐาน 2 พื้นที่ฐานของเรา เท่ากับ 2 คูณด้วย 120 คือเท่าไหร่เอ่ย 2 พื้นที่ฐานของเราคือ 240 ตารางหน่วยนั่นเองนะคะเราได้แล้วคุณครูไฮไลท์ไว้ก่อน เราได้คำตอบแรก ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะไปหาอะไรต่อ เราก็ต้องมาหาพื้นที่ผิวข้าง จริงๆพื้นที่ผิวข้างเราก็หาได้หลายแบบนะคะนักเรียน หรือเราจะคลี่รูป แต่กรณีนี้คุณครูจะไม่คลี่รูปนะคะ คุณครูจะให้นักเรียนหาเลย หาเป็นด้านๆเลยนะคะ มันมีทั้งหมดนักเรียนดูนะคะ มันเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ มันจะต้องมีทั้งหมด4ด้านถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหาให้ได้4ด้านนะ ด้านแรก คุณครูขอลบก่อนนะ คุณครูขอลบฐานก่อน ด้านแรกก็จะเป็นด้านไหนเอ่ย ด้านแรกก็คุณครูจะหาด้านนี้นะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าด้านนี้ คืออะไร ก่อนอื่นเราเขียนก่อนนะ เราต้องเขียนก่อน พื้นที่ผิวข้างพื้นที่ผิวข้างเท่ากับรูปแรกค่ะ รูปแรกก็คือ4คูณ12 ใช่ไหมคะ รูปที่2ค่ะ รูปที่2 รูปที่2คือรูปไหน เอารูปนี้ละกัน รูปที่2คือรูปนี้นะคะ คืออะไร คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสใช่ไหมคะ มันคือบวกด้วย 12 คูณด้วย 12 นั่นเองนะคะ รูปที่3 รูปที่3 รูปไหนดี รูปด้านล่าง ด้านล่างไหมคะ นี่ด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้ โอเค ด้านล่าง ด้านล่างเท่ากับเท่าไหร่คะลูก เราจะบวกด้วย ด้านล่างคือ 12 คูณด้วย 15 นั่นเองไปแล้ว 3 ด้าน เหลือด้านสุดท้าย บวกด้วยอะไรคะ ด้านสุดท้ายก็คือด้านบน ด้านบนน้องดูนะคะ เดี๋ยวครูขอตึ๊ก ด้านบนก็คือด้านบนก็คือด้านนี้ เห็นไหมคะ ด้านบนก็คือ 12 คูณด้วย เท่าไหร่คะ 12 คูณด้วย 17 นั่นเอง ถูกต้องไหมคะ โอเค 12 คูณด้วย พอเป็นด้านบนนะคะนักเรียนดูนะคะ ด้านบนเรารู้ว่า ครูลบก่อนนะคะครูลบก่อนนะคะ รูปสุดท้ายเรามาดูรูปสุดท้ายก็คือเราต้องการหาด้านบนถูกต้องไหมคะ ด้านบนตรงนี้ ทีนี้พอเป็นตรงนี้นักเรียนดูนะเราทราบ ด้านนี้ว่ามันคือ 12 ถูกต้องไหมคะ แต่ฝั่งนี้เราไม่ทราบ เพราะฉะนั้นฝั่งนี้เราต้องหา นักเรียนดูนะคะ คุณครูจะต่อด้านนี้ พอคุณครูต่อไปแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนะคะ คุณครูต่อไปแบบนี้เราจะเจอรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอะไรคะ สามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง เห็นไหมคะ ทีนี้นักเรียนดูนะ พอเราเจอสามเหลี่ยมมุมฉากเราต้องการหาด้านนี้คุณครูไปอย่างนี้นะคะ นักเรียนทราบด้านนี้คือ 15 ส่วนตรงนี้นักเรียนก็ทราบมันคือ 12 ลบด้วย 14 ถูกต้องไหมคะ เพราะเราต้องการเดี๋ยวเราต้องการความยาวแค่ตรงนี้มันก็คือ 12 ลบด้วย 4 มันก็คือเท่าไหร่คะ คือ 8 นั่นเอง ถูกต้องไหมคะ ทีนี้พอเราทราบด้านประกอบมุมฉากทั้งคู่ แต่เราไม่ทราบด้านตรงข้ามมุมฉาก ทีนี้เราก็เขียนเลยค่ะ สมการมันจะเป็นกำลัง c กำลัง2เท่ากับ a กำลัง2บวกด้วย b กำลัง2สมการมันต้องเป็นบวกนักเรียน เพราะเราหาด้านตรงข้ามมุมฉาก ถูกต้องไหมคะ ทีนี้นักเรียนแทนค่าเลย เป็น c กำลัง2เท่ากับ a a คือเท่าไหร่เอ่ย a คือ 15ครูให้ 15 ขึ้นก่อนนะคะ บวกด้วย 8 กำลัง2นักเรียนจะเอา 8 กำลัง2หรือเอา 15 กำลัง2ขึ้นก่อนได้หมดไม่ผิดนะคะ เพราะฉะนั้น c กำลัง2เท่ากับ 15 15 ได้ 225 8 8 8 ได้ 60 8 8 8 8 64 ถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้น 225 บวกด้วย 64 นะคะ ได้ c กำลัง2เท่ากับ 289 ใช่ไหมคะ 289 เพราะฉะนั้น c เดียวคือ 17 นั่นเอง ทีนี้เรารู้แล้วว่าด้านนี้คือ 17 เห็นไหมคะ พอเราได้ด้านนี้เท่ากับ 17 นักเรียนก็บอกเลยว่า 12 คูณด้วย 17 นั่นเอง เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย เราต้องเอาสิ่งที่เราเรียนไปแล้วมาช่วย เห็นไหมคะทีนี้นักเรียนบวกเลยค่ะ รูปแรก 4 4 4 คูณด้วย 12 12 4 48บวกด้วย 12 คูณ 12 ได้ 144ด้านที่ 3 เห็นไหมคะ อันนี้เดี๋ยวคุณครูบอกก่อนนะ ครบ 4 ด้านแล้ว เพราะของเราพอรูปปริซึมของเราเป็นรูปสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นมันต้องมี 4 ด้าน พื้นที่ผิวมันต้องมี 4 ข้างนะคะ 48 144 12 คูณ 15 เป็น 12 คูณ 15 เป็น 180 นะคะ แล้วก็ 12 คูณ 17 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 204 นั่นเอง รวมกันได้เท่าไหร่เอ่ย รวมกันติ๊กตอกติ๊กตอกได้ 576 ตารางหน่วยนะคะ ตารางหน่วย โอเค เราหามาได้แล้วเห็นไหมคะลูก 2 ก็คือพื้นที่ผิวข้างและ 2 พื้นที่ฐาน เพราะฉะนั้นเราสามารถมาสรุปได้เลยว่า พื้นที่ทั้งหมดของปริซึมเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 240 คือ 2 พื้นที่ฐาน บวกด้วยพื้นที่ผิวข้างคือ 576 คำตอบคือ 816 ตารางหน่วยนั่นเอง ครูที่ไม่พอนะ ครูใส่ตรงนี้นะคะ ตารางหน่วย เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะนักเรียน นักเรียนลองหาลองทำ ลองทำไปพร้อมคุณครูหรือทำก่อนแล้วมาตรวจกับคุณครูก็ได้นะคะ เวลามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ถามคุณครูได้ แล้วคุณครูจะมาอ่านมาตอบนะคะ ทีนี้นักเรียนเดี๋ยวครูจะมาเฉลยแบบฝึกหัดข้อไหนต่อให้นักเรียนรอติดตามคลิปต่อไปนะคะ ฝากนักเรียนเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยค่ะ เย้ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ